สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา SISSY GO ROUND ค่ะ มาแล้วค่ะกับ Official Teaser นะคะของเรื่อง The Jungle นะคะ เกมรักนักล่าบาร์ลับ
เออ
ตั้งแสดงปังๆ ทั้งนั้นเลยจาก GMMTV นะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีน้องณนนท์ของพลอยแล้วก็มิกซิลของพราวด้วยนะ เพราะเดี๋ยวเรามาดู Official Teaser ก่อนว่าเรื่องราวจะเป็นประมาณไหนยังไง จะได้เตรียมตัวสำหรับการ on air ตอนแรกที่จะมาถึงเร็วๆนี้ค่ะ
เออ น่าสนใจสุดๆ บาร์ลับใด
ลอนโดวูคือชื่อของบาร์ลับย่านทองหล่อ ไม่มีใครรู้ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน เปรียบเหมือนป่าที่ลึกลับ ท้าทาย และมีสัตว์ร้ายอย่าง
ว้าว Lion Jaguar Viper Wolf
Jungle
ๆ ว้าว
Tiger เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
ณนนท์สองคนเนาะ
เออ
Hunter
อยากไปจังเลยค่ะ พอดีอยู่แถวทองหล่อพอดีเลย
มีป่าที่เต็มไปด้วยนักล่า
The Jungle ชื่อของกลุ่มเพย์บอยที่รวมตัวกันเกือบทุกคืนไง
อ๋อเป็นกลุ่ม
รวมตัวทำอะไรวะ ออกล่า
เอออ้าวถ้าไม่อยากเป็นเหยื่ออย่าหลงเข้า
แก้วนี้ชื่อว่า The Jungle จะได้เช็คอินไงครับ ว่ามาถึงแล้ว
อืม
อุ๊ยคุณปานด้วย
คุณกับผมนะ
กันความเสียใจ
เราอยู่กันคนละระดับอยู่แล้วนะ The Jungle อ่ะ พวกเราแค่รักสนุก ไม่ได้คิดว่าจะคิดมาก
อุ้ยรีมูฟอีกแล้ว
ฮัลโหล
ระหว่างกลางวันกับกลางคืน ตัวจริงของนายเป็นแบบไหนกันแน่
คุณนอนกับฉันได้ปะ
ฮันเตอร์ เปิดห้อง
เออ
ไอรินเป็นคน
รู้จักในชีวิตจริง
ดีเกินกว่าที่จะคบกับกู แล้วก็พวกเราทุกคน
กูนอนกับไอรินไปแล้วว่ะ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าคนนี้ห้ามยุ่ง
กูอยากจะทำให้ผู้ชายพวกเนี้ย มันชดใช้กรรมในสิ่งที่มันเคยทำให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
อุ๊ย
คนที่เสียเมื่อกี้เหรอ
เอออุ๊ย ต้องหาว่าใครเป็นคนฆ่า
แล้วถ้ากูเอาเขาอ่ะ เขาก็แยกไม่ออกหรอกว่าเป็นมึงหรือ
อุ้ย เป็นแฟน
ฉันรู้นะ ว่าเธอรู้สึกยังไงกับเขาอะแต่ฉันไม่อยากให้เธอตกเป็นเหยื่อเขาอีกคน
แค่ผู้หญิงคนเดียวอะทำให้มึงเอาปืนจ่อกูได้เลยอะยิงกูเลย
ไม่คิดจะทักกันหน่อยเหรอครับ
เอากันครั้งเดียวอะไม่ต้องอินมากก็ได้ คือมันก็แค่ของเล่น ตอนนี้เบื่อ
คนนี้อะ
พี่เลิกหลอกเขาเถอะ เขาไม่มีทางกลับมาหาพี่แล้ว
พวกคุณเนี่ยมีความสุขได้อีกไม่นานหรอก เพราะว่าฉันนี่แหละ จะเป็นคนทำลายสวรรค์ของพวกคุณเอง
เออ
อุ๊ย
เราต้องการอะไรกันแน่วะ
โอ้โห
ขอต้อนรับ สู่ลอนดู
ว้าว
We're in the jungle.
ติดตามชม
โอ
The Jungle เกมรัก
้ โอ
นักล่าบา
โหด
้
ร์ลับทุกวันจันทร์อังคาร
มาก
เริ่ม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิว
ณนนท์ปันปัน
เท่สุดๆเลย แล้วณนนท์เป็นแฝด
เออมีณนนท์ดีแล้วก็มีณนนท์ร้าย
เออเป็นณนนท์แต่ว่าทั้งคู่อยู่ใน The Jungle ทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่
คือมีฉายาทั้งคู่เนอะเมื่อกี้ที่เราเห็น
ใช่
ส่วนมิกก็คือเป็นเหมือนแม่เล้า
แม่เหลา
<laughs> เป็น hunter ที่คอยแบบคุม The Jungle อีกทีหนึ่ง
อืม
และคราวนี้พี่คริสกับพี่ออฟเนี่ยเขาก็จะต้องมีการบาดหมางกันเรื่องผู้หญิงชื่อไอรีนเพราะว่าเป็นคนดี ซึ่งพี่ออฟบอกแล้วว่าห้ามแตะต้อง
อืม
แล้วก็จะมีฉากคริสร้องไห้เมื่อกี้ที่มีคนกอด ซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นไอรีนหรือเปล่า แล้วแน่ๆมีคนตาย
อืม อืม
แล้วปันปันน่าจะมาเพราะคนที่เสียคนนั้น
แก้แค้น
ซึ่งณนนท์ร้ายน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนนั้นตายหรือเปล่า
อาจจะ
แต่ว่า The Jungle ทุกคนก็จะต้องรู้เรื่องหรือเปล่า
แต่ The Jungle ทุกคนก็คือหล่อเลิศมากไม่ไหวแล้ว
อืม ลองมาปั่นหัวหนูดูสิคะ <laughs> ยังไงอะบารับเราจะต้องไปตามหาให้เจอ
อ่า Rendezvous นะคะทุกคนไปตามหากันได้ที่ซอยทองหล่อนะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวเรามารอดูกันเนาะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ เต็มไปด้วยนักแสดงคุณภาพอีกแล้วจากตึกจี
ยา
เอ็ม เอ็ม นะจะได้เห็นพี่ลีพี่มุกกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยเนาะ แล้วก็ณนนท์สองร่าง กล้าวใจและน่าหนุบหนิบน่าหยิกแก้มขนาดไหนจะได้เห็นพี่อ้ายในบทแซบๆอีกแล้วชอบมาก
น่าเอ็นดู หนึ่งอืม เออ
ชอบมากๆนะ จากผู้สร้างด้วยรักและหักหลังก็การันตี
แน่นอน
แล้วก็เป็นการมาเยือน จี เอ็ม เอ็ม ของปันปันด้วย
นี
มัน่ไม่มีอะไรจะปังไปกว่านี้แล้วทุกคน แล้วเดี๋ยวรอดู
มันแซบลืม
react ของเราสองคนได้เลย
เราจะมีฉายาในป่าไหม
ขอไปคิดก่อนได้ปะ อยากจะเอาให้แบบว่าคู่กับ Hunter ถึงแม้ ถึงแม้ Hunter เขาจะมี Hunter Earth อยู่แล้ว แต่เรา เราขอหาชื่อแบบนึง
อ๋อ โอเค โอเค ได้เลย
เฮ้ยแต่ว่าพี่ลุกก็เท่นะ The Wolf อะ
จริง
แต่พูดตรงๆนะพี่คิดชื่ออะไรนะ
ลุกเลิศ มันมี ทารันทูลัสอ่าแมงมุมมีคนหนึ่งกับณนนท์หนึ่งอ่ะณนนท์หนึ่งเป็นอันนั้น
อ่าแล้วก็ไทเกอร์ตัว เอ้ย ไลออนคือพี่ออฟ
ไลออนคือพี่ออฟ
หรือพี่ลี
พี่ลี
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำความรู้จักทั้ง The Jungle เพิ่มเติมก่อนนิดนึงนะคะ
<laughs> อืม
ก็จะเตรียมตัวเข้า The Jungle ทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนเราดู
ต้องเออ
react ของพวกเราได้เลย เรื่องแซ่บๆ ก็เหมาะกับผู้หญิงแซ่บๆ อย่างเรา
จริง รู้แล้วอยากเป็นอะไรเป็นอนาคอนดา
เออ ฉันเป็นแม่เบี้ยแล้วกัน
เอ้าแล้วมันต้องมาเป็นประเภทเดียวกันด้วยอ่ะ
ก็เรามันเป็นงูพิษทั้งคู่ เออ มีลูก มีลูก แต่ก็ชอบแฟนลูกอะไรเงี้ย
ผิดฉันมันเป็นนางพญางูขาว ป่ะเดี๋ยวเรารอดูนะจ๊ะปักหมุดเลยนะจ๊ะยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้กับ The Jungle ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละค่ะกับป่าค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ที่ Rendezvous